โอ้โห โอ้โห สิบกว่าดอกครับผม มีอะไรกันทางนั้นเขามีอะไรกันโอ้โห นี่ดู เดินด้วยกันสองคน คนหนึ่งเต็มตะกร้า ส่วนอีกคนหนึ่ง นี่ <laughs> สู้เซียนไม่ได้จริงๆเซียนก็ยังเป็นเซียนวันยังค่ำเจอแล้วครับฝูงแรก โอ้โห ทำไมมันสวยอย่างนี้ ละโงกเหลืองแต่ว่าบานแล้วครับ มันหมานครับผม เจออีกแล้วครับตรงนี้สามดอก ไม่แน่ใจว่าเห็ดละโงกหรือว่าเห็ดไส้เดือนครับ แต่ว่าเก็บไปกินบ่อยอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ค่อยขึ้นเลยครับวันนี้ เพิ่งได้แค่นี้เอง เดี๋ยวสู้ต่อครับสงครามยังไม่จบ มีอะไรกันทางนั้นเขามีอะไรกันโอ้โห มาเมื่อเช้าไม่เจอ โอ้โห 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 ปาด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 
หลับไป กำลัง
อ่ะเก็บ
เก็บ
ต้องทะนุถนอมขนาดนี้เลยเหรอ
นุสิ
เอายกโชว์หน่อยสิถือโชว์หน่อยสิ เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย ถ่ายคู่กับเจ้าของหน่อยสิอ่ะ
อืม
อืม
โอ้ย
อือ
เฮ้ย
อือ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว เผื่อหมานกับเขาบ้างไปแล้วไปแล้ว โอ้โห อู้ เสร็จเซียนอีกแล้วครับ เซียนเขาเจอก่อน โอ้ โห สิบกว่าดอกครับผม โอ้สวยจริงๆ ดูผลงานเซียน เก็บอันนี้ไปก็เต็มตะกร้า ของแท้จริงๆของแท้จริงๆ คนเขาหมาน เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับ <laughs> ส่วนของเรา เท่าเดิมครับผม <laughs> เอาแล้วเซียนเจออีกแล้วครับ
กัดเราเอง
ตรงนั้นเขายังไม่เก็บเลยเขามาเจอตรงนี้อีกแล้ว
เอ้ยนี่เรามาให้นะแต่ดอก
โอ้โห มันบานแล้ว น่าจะมองเห็นแต่ไกลแบบนี้ <laughs> โอ้หมานผู้เดียวเนาะหมานผู้เดียวเนาะ สองหมู่ใหญ่ๆ โอ้โห
เจอแล้วจ้ารอบนี้นะชม ป่าทับนี้
<laughs> คนหมานก็หมาน คนไม่หมานก็ได้แต่เดินตามเขาได้แต่คลิปครับ
รอบนี้เจอแต่ดอกบานๆนะคะ
<laughs> แปดโมง ยี่สิบสามนาที เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวพามาดูผลงานเซียน
เซียนก็ยังเป็นเซียนค่ะ
นี่ดู
อืม
เดินด้วยกันสองคน คนหนึ่งเต็มตะกร้า
<laughs>
ส่วนอีกคนหนึ่ง นี่ <laughs> สู้เซียนไม่ได้จริงๆ เซียนก็ยังเป็นเซียนวันยันค่ำ ทีมงานอีกสี่คนสามคนหรือสี่คนนะ
สาม
อีกสามคนยังไม่ออกมากันเลย โอ้นู่นครับอยู่นู่น เดี๋ยวเราดูว่าจะได้กันหรือเปล่า
กี่คำเลยจำยัง เลยถ้ากินเป็นดาวเรียน
งามเกิน ทำเชื้อนี่พอดีเลยเนี่ย
กิน
ขอไปทำเชื้อนะ
กินก่อน
ไม่เดี๋ยวผมแบ่งให้ใช้
ไม่ไม่รู้กี่ปี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดอก ผมเอาไปสิบวันนี้ วันหน้าผมคืนยี่สิบ <laughs>
เต้อะไร
อากระปุ่มกันน้องกรอมจื้อไหน
นี่ โอ้กี่วันลิปสติกจุดปลอยนานี่
โอ้ยละโงกแดง
ปลอยนา
ฮะ น่าเดินตามพลาวบัง
มันก็ปลาเดิมเตือนกี่ นี่
อ๋อหน่วยปาระเบิด
เออ
เป็นไงเซียนทางนี้ ขอดูตะกร้าหน่อย นี่ได้กันทุกคน คนละดอก เอาคนนี้ถอดรองเท้าเดินเลยเหรอ
អូអាគ្នាពូជពូកែនហើយមកដល់ហើយមកដល់
โอเคพักกินข้าวครับเดี๋ยวค่อยหาต่อ
ណែឯងឃើញអាលើអូនោះคนវិញលាកតាកដុកតถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยคนหมานเต้นโชว์หน่อยเอา